ยกอะไร
ครับ ไม่มีอะไรมากอยากแค่
พอแล้ว
สื่อสารกับเพื่อนกับฝูงให้ฟังว่าที่ผ่านมานะประสบการณ์ที่ได้รับ ขอบคุณเพื่อนฝูงทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ดูแลกันตลอดมาอันนี้ นี่
อะไร
เพื่อนอะไรแนะนำตัวหน่อย
ไม่ตายไป
เพื่อนตี
นี่ว่าเพื่อนผมนะ
ตีพัทยาอันนี้บี
ไอ้เขา
ครับช่างบีครับ
บีอะไร ต้องมีโปรไฟล์ตัวเองบีอะไร
BXGM
BHMR อันนี้โอม
โอมนาปานโอมนาปาน
โอมอะไรครับ
ลืมตั้งชื่อไม่ทันไม่มีฉายา
โอมอะไร โอเคอ่ะอันนี้ เฮียโอม
ทารี่
ทารี่โอเคครับ
ฮาริ
ทารี่แต่ว่า
โอมฉายานี่เหรอ
ไม่ใช่ทานี่นะ
ทารี่ทารี่เมืองเลย
ทารี่
ฮาริ ฮาริ ยกรถแล้วก็ไป
นี่คือเพื่อนที่ทำงาน ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตลอด6 เดือน ไม่มีอะไรมากแค่อยากสื่อสารให้ฟังว่าการทำงานแล้วเรามีเพื่อนที่ดีเรามีเพื่อนร่วมงานที่เข้าใจเข้าอกเข้าใจกันแล้วเราสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ทุกวันนี้ ก็เพราะกำลังใจ แล้วก็เพื่อนร่วมงานสิ่งรอบข้างญาติพี่น้อง วันนี้ อยากระบายความรู้สึกในใจทั้งหมด ให้ฟังว่าเจออะไรบ้าง ไม่ว่าเราเจออะไรหนักแค่ไหนแต่เราก็ต้องสู้ฝ่าฟันไปได้เพราะว่า งานคือเงินเงินคืองานงานคือประสบการณ์
สู้ๆนะครับ
และงานก็คือสิ่งที่นำพาเราให้ไปต่อยอดในอนาคตข้างหน้าขอให้เรา ทั้งหมดนะเพื่อนฝูงทั้งหมดแล้วก็รวม ตัวช่างทีดีไซน์ด้วยให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ วันนี้มีความสุขมากแล้วก็เป็น60 วันที่ ได้ประสบการณ์เยอะได้อะไรหลายๆอย่างที่ ไม่เคยคาดคิดว่าจะเจอ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปจะเล่าให้ฟังอีกว่ามีอะไรบ้างมันเรื่องราวมันมากมาย วันนี้ขอ ปิดช่องแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับผม Tdiesel